สิทธิกิจจังสิทธิขมังสิทธิการยะตถาคโต ขอกระแสเสียงธรรมอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดังก้องกังวานไปตลอดนันตกาลหาที่สุดหาที่ประมาณมิได้ ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามี บุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้จงถึงแด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกเหล่าบรรดามี บุญนี้จงถึงแด่ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมดตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและเทวดาที่รักษาข้าพเจ้า ทั้งที่เทวดาที่รักษาสถานที่แห่งนี้ด้วย และยังสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่เรา ขอให้ได้ยินเสียงพระสัทธรรมอันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าด้วยเถิดสาธุ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปันนานังมเหสินัง นะโมพุทธสิกขีอรหันตสัมมาสัมพุทโธปะทโม นะโมพุทธบุราณทีปังกโรอรหันตสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธโมเรมิงรัตนโมเรอรหันตสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธปุสสะอรหันตสัมมาสัมพุทโธ ตัณหังกโรมหาวิโร เมธังกโรมหายโส สารนังกโรโรกหิโต ทีปังกโรจุตินโทร โกตัญโยชนะปาโมโค มังคโรบุริสสโพ สุมโนสุมโนจิโร เรวโตรติวัฒโน โสภีโตคุณสัมปันโน อโนมาทสีชโนตโม ปัทุโมโรกปัจโชโต นารโทวรสารถีปตุมุตตโรสัตตสโร สุเมโทอปติบุคโร สุชโตสัพโรกโค ปิยาทสีนราสโพ อัฏฐาทสีการุณิโก ธรรมทสีตโมนุโท สิทธโทอสโมโรเก ติโสจาวตังวโร ปุโสจาวรโทพุทโธ วิปัสสีจานุปโม สิขีสัพพหิโตสัทธาเวสสภูสุขทายโก กโกสันโธสัทธาวโห โกนาคมโนรนัยชโห กัสสโปสิริสัมปันโน โคตโมสักยปุงขโว สัพพพุทธานามามิหังสัพพพุทธาสิรสานามามิ นามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตยานา พุทธานังชีวิตสานะสกเกนะจิอันตรายโยกะหตุงตถาเมโหตุอติตังเสพุทธสะภะคะวะโตอปติหติยานังอนาคตังเสพุทธสะภะคะวะโตอปติหติยานังปัจจุปันนังเสพุทธสะภะคะวะโตอปติหติยานังอิเมหิติหิธัมเมหิสมนาคตสะพุทธสะภะคะวะโต สัพพังกายกัมมังญาณปุพังขมังญาณานุปริวตังสัพพังวจีกัมมังญาณปุพังขมังญาณานุปริวตังสัพพังมโนกัมมังญาณปุพังขมังญาณานุปริวตังอิเมหิชาหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต นัตถิชันทัสสะหานินัตถิธัมมเทสนายหานินัตถิวิริยสหานินัตถิวิปัสสนายหานินัตถิสมาธิทัสสะหานินัตถิวิมุตติยหานิอิเมหิทวาทัสสหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต นัตถิชวานัตถิระวานัตถิอภูตังนัตถิเวคาจิตตังนัตถิพยาวตามโน นัตถิอปริสังการุเปขอิเมหิอัฏฐารสหิธัมเมหิสมนาคตัสสะพุทธัสสะภะคะวะโต นะโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธาหานังนัตถิตถาคตัสสะกายทุจริตังนัตถิตถาคตัสสะวจีทุจริตังนัตถิตถาคตัสสะมโนทุจริตังนัตถิอาติตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหันตยานังนัตถิอนาคตังเสพุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหันตยานังนัตถิสัพนัตถิปัจจุปนังเสพุทธัสสะภะคะวะโตปฏิหันตยานังนัตถิสัพพังกายกัมมังญาณานุปุพังขมังญาณังนานุปริวตังนัตถิสัพพังวจีกัมมังญาณานุปุพังขมังญาณังนานุปริวตังนัตถิสัพพังมโนกัมมังญาณานุปุพังขมังญาณังนานุปริวตังอิมังธารณังอมิตังอาสมังสัพพสัตตานังตหนังเลนังสังสรพยพีตานังอคังมหาเตชัง อิมังอนันทธารณปริตังทาหเรหิวาเจหิปริปุชาหิตัสสะกายเวสังนกมยะอุตเกนรขยะอคีนาชาหยะนานาพยวิโกนาเอกหารโก นาชวิหารโก นาติหารโก นาจตุหารโกนาอุปัตตกังนะโมระหะกังมนุเสหิอมนุเสหินะหิงสกา ตังธรนังปริตังยถากตเมชาโรมาชาโรจริเตมจริเตบุเคมะบุเคสัมปเตมะสัมปเตภูตังขมหิตามังคลังอิมังโคปานานันทธารณปริตังสัตตสกติสัมมาสัมพุทธโกเตหิภาสิตังวเตอวเตคันทเวอคันทเวโนเมอโนเมเสเวอเสเวกายอกายธารเนอธารเนอินเดมินเดตินเดมินเดโยรุเขมาโยรุเขภูตังขมิหิตามังคลังอิมังโคปานานันทธารณปริตังนวนุติยาสัมมาสัมพุทธโกติหิภาสิตังจิตติราทันติรามันดิราโรคิราขารราชุพิราเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา ทุถุลาอุตุลามัตุลาตันตุลาบุภารากานารานะโจเรนะโสกรังกริสติอาเคนะโสกรังกริสตินะอุตเกนะโสกรังกริสตินะวเตเนสิสาเจนะโสกรังกริสตินะนาเคนะโสกรังกริสตินะโรเพนะโสกรังกริสตินะพยา ตินะโสกรังกริสตินะตถาสังกตังภาวิสตินะปทาสันตังสรขังกตังภาวิสตินะสขังสันตสังกตังภาวิสตินะสุรพันตสังกตังภาวิสตินะชิวหาสตสังกตังภาวิสตินะมณีสตสังรขังกตังภาวิสตินะภวคาสตสังรขังกตังภาวิสติตถาอุตรังนรพิสติคุติยารขายะอวิสายะสุหิงายติโยตรังนรพิสติอาหังมุสิโกวิโมเจตุงสัพพสัมปติงปาปุนิสุวรรณรกาสิเวทุริยังพหุตนังสเพวันชาปเตวิยังอาหังมุสิโกวิโมจะเยสัพพสัมปติงปาปุนิสุวรรณราชเตเสสังเวทุริยังสเพวันชาปติวิริยัง เอวเมสุตังเอกังสัมยังภควาสหวัตถิยังวิหารติเชตวเนอทาทปินทิกสะอาระเม ตัตระโกภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติพทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควายตาทโวจา เมตตายาภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายภาวิตายภหุริกตายานิกตายวัตถุกตายาอนุทิตายาปริจิตายสุสมารถายอีกาทัสสานิสังสาปฏิกังขากตเมกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุจเตนะปะปะกังสุปินังปัสสเตมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตาระขันตินาสกีวาวิสังวาสทังวากมติตวตังเจเหตังสมาธิยติมุขวันโน วิปัสสิทติอสัมมุระโหกรังกโรติอุตริงอปฏิเวชันโด ภมโรกุปโกโหติเมตายภิกเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายภาวิตายภหุริกตายยานิกตายวัตถุกตายานุทิตายปริจิตายสุสมารถายอิเมกาทัสสานิสังสาปฏิกังคาติอิธรรมโวจะภควะอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ สัมพุทโธ ทิปันทังเสโท เนสินโน เจวมหชิเม โกทัญโย บุมพัมภาเคจา คเนเยจักกัสสโป สารีปุตโตจะทาคิเน อรติเยอุปาริจา ปัจฉิเมปิจานันโท ขายเพจะขวัมปติ โมคคลาโน จะอุตเร อิสาเนปิจราหุโร อิเมโคมังคาราพุทธาสพเพอิตปฏิทิตา วันทิตาเตจะอัมเหหิสกเรหิจะปูจิตาเอเตสังอานุภาเวนะ สัพพโสทีภวันตุโน อิเจมันจันตนามัสนยังนามัสมาโนรัตนาตยังยังบุญญาภิสันดังวิปุรังอรทังตัสสานุภาเวนะตันตรายโย ยังโคเมกายโยกายของเรานี้แล อุตังปะทะตระเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัทกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบบุโรนานัปการสสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโรมาคือคนทั้งหลายนาคาคือเล็บทั้งหลายทันตาคือฟันทั้งหลายตาโจนางมังสังเนื้อนาโรเอ็นทั้งหลายอาทิกระดูกทั้งหลายอาทิเมนจังเยื่อในกระดูกว่ากลางม้ามหาทยังหัวใจยะกะนางตาบกิโรมะกังพังผืดปิหากังไต ปะพะสังปอดอันดังไส้ใหญ่อันตาผู้นางไส้น้อยอุทริยังอาหารใหม่กะริสังอาหารเก่าปิตังน้ำดีเสมหังน้ำสเรดบุโพน้ำเรืองโรหิตังน้ำเลือดเสโทน้ำเหงื่อเมโทน้ำมันโคนอสูน้ำตาวัสาน้ำมันเลวเคโรน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูกรสิกาน้ำมันไขข้อมุตังน้ำมูก มัทเกมัทรุงคางเยื่อในสมองกระโหลกศีรษะ อิติดังนี้แล ชราธโมมิจรังอนัตติโตเรามีความแก่ เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมิพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพัดพากจากของเราของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมสโกมิกัมมทายโท กัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนเราเป็นทายาทผู้รับผลแห่งกรรมเราเป็นผู้เกิดมาแต่กรรมเราเป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรม เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกันรยานังวาปะปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะได้รับผลของกรรมนั้นไป เอวังอเมยาภินังปัญจเวคิตพังเราทั้งหลายพึงพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราหุนโตจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาหุนโตจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนโตจง อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโตจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อหังสุขิโตโหมิ นิทุโคโหมิอเวโรโหมิอภยาปัจโชโหมิ อหนิโคโหมิสุขีอัตตานังปริหารามิสัพเพสัตตาสุขิตาหุนโต สัพเพสัตตาเวราหุนโต สัพเพสัตตาอภยาปัชชาหุนโต สัพเพสัตตาอนิคาหุนโต สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันโต สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจันโต สัพเพสัตตารตาสัมปติโตมาวิกัจจันโต สัพเพสัตตากรรมสกากรรมทายตากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนายังกัมมังกริสันติกันรยานังวาปะปะกังวาตาสัทยตาภวิสันติ สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการทำกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนังธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายขันติปรมังตโปติติขา ขันติคือความอดกันเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่งในปภจิตโตปรุปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยอนุปวาโทอนุปคาโตการไม่พูดร้ายการไม่ทำร้ายปฏิโมกเขจะสังวโรการสำรวมในปาติโมกข์มตัญญุตาจะภัตตสมิงการความเป็นผู้รู้จากประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนังการนอนการนั่งในที่อันสงัดอาทิจิตเตจาโยโค ความมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนังธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย สันตดาหิภิกขเวมันตยามิโวดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปมาเทนะสัมปเทธาท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอายังตถาคตสะปัจฉิมาวาจานี้เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทวงชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทวงมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอยังกายโย ร่างกายนี้อจิรังมีได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณจุโธ อันเข้าทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากโลนทับปทเวงซึ่งแผ่นดินกริงครังเอวาประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์มีได้ ทานาปรมีสัมปันโน ทานาอุปปรมีสัมปันโน ทานาปรมัตถปรมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควาศีลปรมีสัมปันโน ศีลอุปปรมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปรมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เนคขมมะปรมีสัมปันโน เนคขมมะอุปปรมีสัมปันโน เนคขมมะปรมัตถปรมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญญาปรมีสัมปันโน ปัญญาอุปปรมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปรมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิริยะปรมีสัมปันโน วิริยะอุปปรมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปรมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ขันติปรมีสัมปันโน ขันติอุปปรมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปรมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจจะปรมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อธิฐานะปรมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เมตตาปรมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อุเบกขาปรมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปรมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทัสสะปรมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปรมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเบกขาปรมีสัมปันโน อิติปิโสภควาพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหัง สา ธุ สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต โอกาสาทวารตเยนกตังสัพพังอปราทังขมัทเมพันเต โอกาสะขมามิพันเต นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตยานา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโต อิทังบุญญาพลังอุทิสาสัพพสัตตานังภวันตุเต สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ